สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่น minecraft PE เวอร์ชัน 1.0.5 กันนะครับ ผมแอบเล่นมานิดนึงครับ โอ้คงไม่นิดนึงหรอกครับ
เฮ้ยอะไรวะ
อันนี้ก็คือบ้านแรกๆของผม ผมอยู่กับน้อง อันนี้คือบ้านพี่สาว นี่คือบ้าน ของก็ไม่มีแล้ว
โอ้ พี่เพิ่งได้
เอ้า
เอ้าจะปิดทำไม อ้าว
วันนี้จะเอามาเล่นตัวรอดนะครับ
ไปน้ำแล้วเล่นวะ
เมื่อไหร่จะถึงน้ำพวกพี่แบงค์
ใครอยากให้ผมสร้าง intro ก็ คอมเมนต์มานะครับ
น้ำอินโทรมาถึงเหรอ
แต่ผมสร้างไม่สวยครับ ก่อนที่จะให้ผมสร้างก็ ย้อนไปดูคลิป ก่อนๆนะครับ คลิปแรกเลยครับ ที่บอก คลิปแรกของผม
เล็กจัง
ได้เหล็กแล้ว โอ้ยลืมหาอาหารเลยไม่มีอาหารกิน
ใครกล้า เยอะมากแล้วไปฆ่าสัตว์ เลยกว่า
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ถ้าสร้างกระจก แล้ว ถ้าพวก creeper อะไรเห็นนี่ มันจะระเบิดนะครับ
นี่หน้าน้ำ
แล้วก็ถ้าไม่มีบ้านไหนไม่มีกระจก มันจะไม่เห็นเรา มันก็ ไม่รู้ไง มันก็ระเบิดอยู่ดีครับ เป็นศัตรูที่โหดร้าย
นี่
ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก ผมบอกเลยครับ
ไม่
ผมจะอัดไม่นานครับ
creeper ระเบิดตรงไหนนะ
น้องผมโดนแล้วครับ คิปปี้ครับ ไอ้มนุษย์เขียว เครื่องแหลกครับ แหลกมาก บ้านผมแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าใครอยากให้ผมนำคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ และกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ
อย่าไอ้นี้เข้ามาในบ้านกู
นิกออกมา ถ้า เอาตัวรอดแรกๆนี่ สร้างบ้านแบบไหนก็ คอมเมนต์มาได้ก็หรือว่า เฟซผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เออค้าง ค้างอ้าวเด้ง กราบขอโทษด้วยนะครับตะกี้ มีการเด้งนิดหน่อย นิดหน่อย ถ้าพ่อใครชื่อ อะไรก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่รู้ ผมยังตัดต่อไม่เก่ง คลิปนี้ผมจะตัดต่อเปล่าไม่รู้นะ
น้ำบ้านกูไม่พอ
ใครอยากมี channel เดี๋ยวผม
น้ำมีทรายไหม
คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปสอนสร้าง channel นะครับ ง่ายมากครับ ง่ายโคตรโคตร ทะลุประตูได้ปะ อยากให้ผมสอนอะไรก็บอกได้ คอมเมนต์มาเลย
อุ้ยใครตีกู
อุ้ยฟ้า
เดี๋ยวกูฆ่าเอง
ทำไมมึงชอบมาบ้านกูจังวะ
อุ้ย
คลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับมีคำหยาบคายหน่อย นิดหน่อยครับ จะกินทำไม
เครื่องดับ ดับหมด
ถ้าอยากรู้นะครับน้องเป็นไรผมเลือดลดครับ มันกินลูกตาแมงมุม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แม่มดขว้าง
อ๋อไม่ใช่ครับแม่มดขว้างผมไม่รู้
เย้ไม่ รอดแล้วเย้ไปอยู่ในนี้ดีกว่า จังไหนก็บ้าน
แม่มดขว้าง
มีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านก็ ต้องไปรับแขกหน่อย
น้ำตีกูหน่อย ระวังแม่มดนะมึงแม่มดไปบ้านมึงแล้วอย่าเปิดประตู
นี่
กูบอกว่าอย่าเปิดประตู มึงจะเจออะแม่มดชิบหายอะ
อุ้ย
เก็บไปเถอะ
ทำไมล่ะ
บาเอาของไว้ในหีบ
บ้า
อุ้ย
ตีมันทำไม
บ้านพวกมึงยังเลือกไม้กันอีกเลย บ้านกูไม่เลือกเลย
เดี๋ยวหนูจะเอาเหล็กไปทำอะไรรู้ไหม ก็ครับอะไรให้พี่ดนาหน่อย
เฮ้ยอย่าครับอย่าครับ เอาเหล็กไว้
เฮ้ยไม่ใช่ สิ่งของ
มีบล็อกหินไหมเนี่ย นิกมีเดียวขุดไหมนะ
มีซองกันพอดีเลย
เช้ายัง
เนี่ยผมเพิ่งคราฟมาใหม่นะเนี่ย
พี่ก็มี
เอ้า ของพี่ธนานจะพังแล้ว
เดี๋ยวนิก
อุ้ย
ไปขุดเมืองเดี๋ยวพี่จะฆ่าสัตว์แล้วก็
มาแล้ว
นิกเอาไปดิ
นี่ไปคุ้นเมืองกับพี่เปล่า
ดูแดงออก
ไปตัดไม้ ทำมาหากิน
แบบเอาตัวรอดได้ เฮ้ยซอมบี้มันจะมาทำพ่อมึง ตายแล้ว มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ มาทาง นี้ มาทางนี้ เย้ไม่สามละ ไปคุดเหมืองเลย
อันนี้เข้าเมืองปะ
เมืองพวกเราอยู่นี่
นี่ระวังเถอะ
ระวังอะไร
ไอ้เกียว
ไอ้เกียวไม่กลัว
กูกำลังจะฆ่า ไอ้นี่กูได้กูบ้าง ไอ้เหี้ยนิกไม่กูได้กูดะ ระวังมึงจะเจอน้องเกลกูยิงเถอะ ไอ้เกลไอ้เกล
อ่าครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ
กดซับตะไคร้เลย
อย่าลืมนะครับ ตั้งเป้าหมายแค่ ขอแค่10พอครับ เอ้ย50พอ
น้ำมีเนื้อซอมบี้บ้างไหม
เพราะว่าอันนี้เป็น คลิปแรกของผม
น้ำมีเนื้อซอมบี้บ้างไหม
ต้องมี
อืม
แต่ว่าหนูกินไปแล้ว
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ